ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาละออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Nissan Sentra รุ่นที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานที่ถูกปรับโฉมใหม่ให้มีความทันสมัยขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดทั้งดีไซน์ความสบายภายในห้องโดยสารสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้รถในปัจจุบัน และความคุ้มค่าที่หลายคนกำลังมองหาในยุคที่ทุกอย่างต้องประหยัดแต่ยังอยากได้ความพรีเมียมอยู่เสมอ ทันทีที่ได้เห็นตัวรถภายนอกจะสัมผัสได้ถึงความเฉียบคมแบบใหม่ที่นิสสันตั้งใจปั้นให้ Sentra มีความโดดเด่นบนถนนมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้บางลงรับกับเส้นสายของกระจังหน้าในสไตล์ใหม่ที่แสดงเอกลักษณ์ของนิสสันได้ชัดเจนมากกว่าเดิมเส้นด้านข้างของตัวรถถูกเพิ่มมิติทำให้ตัวรถดูกว้างและมีความสปอร์ตขึ้นแม้จะเป็นรถซีดานระดับคอมแพคแต่ลุคองค์รวมให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถระดับที่สูงกว่ากันชนหน้าและหลังถูกรีดีไซน์ให้เข้ากับยุคใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความมั่นใจเมื่อขับออกสู่ท้องถนนล้ออลลอยลายใหม่ที่ถูกออกแบบให้มีความหรูและปราดเปรียวมากขึ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ Sentra สองพันยี่สิบหก เด่นขึ้นทันทีที่มองเห็นจากระยะไกล ภายในห้องโดยสารของ Nissan Sentra ปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงและตกแต่งให้มีความหรูในสไตล์มินิมอลมากขึ้นใช้วัสดุเกรดดีที่ให้สัมผัสดีกว่าเดิมทั้งบนคอนโซลแผงประตูและเบาะนั่งเบาะหนังคุณภาพสูงถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นช่วยให้การขับขี่ระยะไกลสบายขึ้นกว่าเดิมช่องเก็บของต่างๆถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถยุคใหม่หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำงานลื่นไหลตอบสนองไวขึ้นระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติถูกปรับให้ทำงานเงียบลงและรักษาอุณหภูมิภายในรถได้คงที่กว่าเดิม อีกทั้งยังมีระบบเสียงที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้คุณภาพเสียงชัดเจนทั้งช่วงความถี่ต่ำและสูงทำให้ประสบการณ์การเดินทางรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นเล็กน้อยจากการปรับตัวถังทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขึ้นแม้เป็นรถระดับคอมแพคก็ตามพื้นที่วางเท้าและพื้นที่เหนือศีรษะถูกออกแบบให้โปร่งขึ้นช่วยลดความอึดอัดเมื่อเดินทางนานๆช่องแอร์หลังช่วยให้ทุกตำแหน่งในรถเย็นเท่ากันและยังมีพอร์ตชาร์จให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังทำให้การใช้อุปกรณ์ต่างๆสะดวกขึ้นในทุกเส้นทางด้านสมรรถนะ Nissan Sentra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังและแรงบิดดีขึ้นจากรุ่นก่อนการเร่งความเร็วมีความต่อเนื่องนุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้นเกียร์ S-Tronic ซี วี ที ถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้นลดอาการลากรอบโดยไม่จำเป็นทำให้การขับขี่ในเมืองราบรื่นขึ้นอย่างชัดเจนการออกตัวที่ไฟแดงหรือการแซงในจังหวะฉับพลันทำได้มั่นใจโดยไม่ต้องใช้แรงเหยียบคันเร่งมากนักช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นโดยยังคงความมั่นคงเมื่อเข้าโค้งที่ความเร็วสูงพวงมาลัยแม่นยำขึ้นให้ความรู้สึกเชื่อม ต่อกับถนนมากขึ้นเหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกลบนทางด่วน ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของ Sentra สองพันยี่สิบหก เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบกว่าเดิมทั้งระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมระบบพวงมาลัยช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนรวมถึง Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติทำให้การขับทางไกลเหนื่อยน้อยลงและปลอดภัยขึ้นมากกว่าโมเดลก่อนหน้าการเก็บเสียงถูกพัฒนาให้ดีขึ้นทั้งเสียงลมและเสียงจากพื้นถนนทำให้ภายในรถเงียบและรู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน ด้านราคา Nissan Sentra ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถซีดานที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการความสวยงามความล้ำสมัยและฟีเจอร์ครบราคาเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับคู่แข่งใน segment เดียวกันแต่ให้ความครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายมากกว่าการออกแบบเน้นให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการรถครอบครัวรถสำหรับเดินทางในชีวิตประจำวันและผู้ที่ต้องการรถที่มีความหรูแบบไม่ต้องจ่ายแพงจนเกินไป เมื่อนำทุกองค์ประกอบมารวมกันไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่ดูสปอร์ตทันสมัยภายในที่ให้ความรู้สึกหรูสมราคาสมรรถนะที่พัฒนาให้ตอบสนองมากขึ้นความปลอดภัยที่จัดเต็มและราคาที่จับต้องได้ Nissan Sentra สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่เหมาะกับผู้ใช้รถสมัยใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าและความมั่นใจในทุกสภาพถนน Sentra รุ่นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ารถซีดานยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับหลายคนทั้งในเรื่องของความสบายความประหยัดและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของนิสสันที่สืบทอดมาหลายปี และนี่คือการรีวิวแบบเจาะลึกของ Nissan Sentra รุ่นที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบรถที่ครบทุกด้านดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่ายและมีความปลอดภัยสูงรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณที่รับชม Motor Road Review แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งต่อไป